สวัสดีค่ะ นาจากร้านนาราพระเครื่องหรือร้านนาราของสะสมนะคะ วันนี้นาจะมารีวิวไอ้ไข่หรือพี่ไข่นะคะ ชื่อรุ่นเงินไหลมาออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดสร้างโดยคณะสงฆ์อำเภอสิชลนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเอ่อเอามาเรามาคุยถึงประวัติกันก่อนนะคะ มีพิธีเทวาภิเษกณวิหารกลางวัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งปลุกเสกในฤกษ์มงคลคือเสาร์ห้าเดือนห้าถ้าเสาร์ห้าเดือนห้าเนี่ยจะเป็นวันที่โอกาสที่จะมีวันเสาร์ห้าเดือนห้าเนี่ยน้อยมากนะคะ การที่ปลุกเสกในวันเสาร์ห้าเนี่ยจะถือว่าเป็นวันมหามงคล ซึ่งจะเป็นฤกษ์แห่งความเข้มแข็งและทรงพลัง คือพระพุทธคุณของพระเครื่องเนี่ยจะมีพลังบวกมากกว่าวันปกตินะคะ ดังนั้นเนี่ยรุ่นนี้จึงน่าเก็บบูชามากเลย เดี๋ยวเรามาชมนะคะ ที่เนี่ยว่าเสาห้ารุ่นเสาห้าเงินไหลมามีเนื้ออะไรบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะที่นาจับจับอยู่นี่ก็คือเป็นพี่ไข่นะคะ พี่ไข่จะเป็นเนื้อทองทิพย์สูงสองเซนองค์จาเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เอาไปทำจี้ห้อยคอได้ค่ะ นี่คือด้านหน้าของพี่ไข่ แล้วก็จับนี่คือด้านหลังนะคะ ฐานของพี่ไข่เนี่ยจะมี จะมีตอกโค้ดแล้วก็หมายเลขกำกับทุกองค์นะคะ อ่าแล้วก็ทางร้านเนี่ยจะมีแบบเลี่ยมพลาสติกใส่กันน้ำแล้วขึ้นคอพร้อมบูชาได้เลย เลี่ยมแล้วก็จะน่ารักแบบนี้นะคะ เราจะเลี่ยมแบบขอบดำจับลายทองสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็จะมาเดิมๆกล่องเดิมๆจากวัด อันนี้เนื้อถัดมานะคะเป็นองค์ลอยก็คือเป็นเนื้อทองแดง สีจะเหมือนทองชมพูสวยงามนะคะ เป็นเนื้อทองแดง นะคะ แล้วก็มีตอกโค้ดหมายเลขกำกับเช่นกันที่ใต้ฐาน ใต้ฐานจะมีโค้ดกับหมายเลขนะคะ แล้วก็จะมีกล่องเดิมๆสำหรับเนื้อทองแดงเนี่ยกล่องก็จะมีทั้งสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีทั้งสีเขียวแบบนี้ มาจากวัดเดิมๆเลยค่ะ แค่ว่าทางวัดก็จะแพ็คมาเป็นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นเนื้อทองแดงที่เลี่ยมแล้วนะคะ องค์ลอยที่เลี่ยมแล้ว เลี่ยมพร้อมขึ้นคอ นี่นะคะ องค์ถัดมาที่มีหนึ่งอีกหนึ่งเนื้อนะคะ ก็คือเนื้อสำริด องค์จะเป็นสีดำๆประกายรุ้งนิดๆนะคะ องค์ลอยสูงสองเซนเช่นกันนะคะ ก็จะต่อโค้ดและหมายเลขกำกับเช่นกันแบบที่ฐานนะคะ แล้วก็พร้อมกล่องเดิมๆจากวัด อันนี้นะลืมแจ้งนะคะ พิธีปลุกเสกเนี่ยมีเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เองนะคะ แล้วก็ถัดมาอันนี้จะมีเลี่ยมแบบพลาสติกใส่กันน้ำแล้วเช่นกัน พร้อมขึ้นขอบูชาน่ารักน่ารักนะคะพี่ไข่ พี่ไข่เนี่ยพระพุทธคุณของพี่ไข่เนี่ยจะค้าขายดีมีกำไรมีโชคลาภเงินทองไหลมาเมตตามหานิยมแล้วก็คงกระพันชาตรีนะคะ ถัดมาที่เราเห็นนี้เป็นองค์ลอยถัดจากองค์ลอยมาเป็นเหรียญนะคะเราให้ชมเหรียญกันบ้าง เหรียญที่น่าถืออยู่เนี่ย เป็นเนื้อรมดำนะคะ จะเป็นแยกชุดกรรมการเหรียญจะขนาดสองคูณสามเซน หรือว่าเวลาเลี่ยมแล้วเนี่ยจะเท่ากับเหรียญห้าบาทนะคะ นี่คือด้านหลังด้านหลังจะเป็นนะโม แล้วก็จะมีโค้ดแล้วก็หมายเลขกำกับนะคะ นี่กล่องวัด มาพร้อมกล่องเดิมๆจากวัด ถัดมานะคะก็คือจะเป็นเหรียญขวัญถุง เหรียญขวัญถุงทำไมถึงเป็นเหรียญขวัญถุงด้านหน้าจะเป็นพี่ไข่ค่ะ ลงยาสีประจำวันเกิดนะคะตอนนี้ทางร้านเหลืออยู่ห้าสีเองสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีส้มนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูป ขวัญถุงเงินนะคะจะต่อโค้ดและหมายเลขกำกับทุกเหรียญขนาดของเหรียญเนี่ยก็จะเท่ากับเหรียญหนึ่งบาท วางทับไปจะพอดีเป๊ะเลยนะคะเหรียญหนึ่งบาทนะคะขนาดจะน่ารักน่ารักพอดีเลยค่ะห้อยคอได้แล้วก็จะมีกล่องเดิมๆจากวัดมาแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะอันนี้จะเป็นแยกชุดกรรมการนะคะ แยกชุดกรรมการจะเป็นเรียกว่าตะกรุดหนุนดวง เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อดีบุกนะคะอาบนาคอันนี้จะเป็นแยกชุดกรรมการนี่จะเป็นรูปพี่ไข่นะคะ รุ่นนี้ก็จะมีตอกโค้ดและหมายเลขกำกับเช่นกันแล้วก็จะเป็นเม็ดน้ำโมตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแยกชุดกรรมการ อันนี้ถัดมานะคะจะเป็นพี่ไข่เนี่ยตะกรุดอุดกิ่ง นี่มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะแบบเดิมๆเป็นวิธีเดียวกันทั้งหมดชื่อรุ่นเดียวกันก็คือรุ่นเงินไหลมานะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปพี่ไข่อันนี้ที่นาถือเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงซาติน รูปด้านหน้าจะเป็นรูปพี่ไข่นะคะด้านข้างจะเป็นรูปพญานาคพญานาคก็คือการแสดงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เรียกทรัพย์นะคะด้านหลังเนี่ยจะเป็นเม็ดน้ำโม นี่นะคะจะเห็นเป็นเม็ดน้ำโมนะคะ แล้วก็ฐานนะคะฐานจะเป็นรูปเหมือน ดอกพิกุล นะคะฐาน อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงซาตินแล้วก็เวลาอุดกิ่งก็คือ จะมีเสียงกิ้งกิ้งเบาๆนะคะ ก็คือเสียงเบามากค่ะแต่ว่าจะไม่ได้ยินเสียงกิ้งกิ้งเบาๆก็มาพร้อมกล่องนะคะจากวัดถัดมาจะเป็นเนื้อชนวนนะคะทองพระนคร ก็จะมีต่อโค้ดหมายเลขกำกับทุกชิ้นนี่มีหมายเลขกำกับหมดนะคะ เป็นด้านหน้าเป็นรูปพี่ไข่นะคะ ด้านหลังเป็นแม่น้ำโมนะคะ ถัดมาอีกเนื้อหนึ่งนะคะ อันนี้จะเรียกว่าเนื้อมหาชนวนลงยาราชาวดีนะคะ อันนี้สวยมาก อันนี้สวยมากเลยค่ะ นี่พี่ไข่นะคะ ลงยาสีเขียว รูปท่านพญานาคนะคะ แล้วก็นี่เป็นหลังเป็นน้ำโมแม่น้ำโม ตรงนี้ถ้าลงยานี้จะสวยคมชัดมาก ด้านบนจะเหมือนดอกพิกุลนะคะ ด้านล่างเช่นกันนะคะ เนื้อสุดท้ายที่น่าจะมาแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อทองชมพูลงยาราชาวดี ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพี่ไข่นะคะ พี่ไข่นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นด้านหลังนะคะ จะเป็นแม่น้ำโมเช่นกันนะคะ อันนี้จะมีกล่องวัดมาให้ทั้งหมด นะคะ พี่ไข่เนี่ยข้อควรระวังในการบูชาพี่ไข่ พี่ไข่จะกลัวน้ำนะคะ ไม่ชอบน้ำ ห้ามโดนน้ำเด็ดขาดค่ะ โดนน้ำเมื่อไหร่พี่ไข่จะหนีกลับวัดนะคะ เพราะนั้นเวลาบูชาทุกครั้งต้องถอดค่ะ ถอดก่อนอาบน้ำ นั้นวันนี้นาไปเกาะเดี๋ยวนาอธิบายนิดนึง ร้านนารานะคะ ไม่มีหน้าร้านขายออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ขายมาปีนี้ปีที่สี่แล้วนะคะ มีใบรับประกันผ้าแท้ให้ไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวน สามารถเยี่ยมชมนะคะ สินค้าพระเครื่องร้านนาราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Nara หก ดอท คอม นะคะ ดูคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ